สวัสดีครับก็สู่ช่วงเวลาของเรื่องราวตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและนี่คือไขปมผ่านเลนครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเจอกันเช่นเคยคุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์นะฮะวันหยุดแบบนี้ในช่วงเวลาบ่ายๆคุณผู้ชมติดตามช่องทางออนไลน์นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น policetv.tv นะครับแล้วก็รับชมผ่านหน้าจอทีวีของคุณนะฮะผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมของ Police TV และแน่นอนนะครับตอนนี้ใครที่ดูติดตามย้อนหลังผ่านทาง YouTube Channel คุณค้นหานะครับในหัวข้อคดีฆาตกรรมอื่นๆแล้วก็รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์นะครับในรายการไขปมผ่านเลนเลือกหา playlist ใน Police TV ได้เลยนะครับในวันนี้ยังคงมีเรื่องราวคดีความที่เกิดขึ้นนะครับผมสลับกันในช่วงของประเทศไทยและต่างประเทศนะครับซึ่งในคดีความวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั่งย้อน time machine กลับไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วครับในปี 2556 มีคดีความหนึ่งที่ทำให้ใครหลายคนต่างออกมาเรียกร้องว่าต้องมีการแก้ไขกฎหมายในเรื่องของโทษประหารนะครับในการกระทำชำเรานะฮะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์คุณผู้ชมครับนี่คือคดีความที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2555 คดีฆาตกรรมโหน่งหรือว่าติ๊งต่างนะครับซึ่งฆาตกรรมน้องการ์ตูนนั่นเองครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะฮะไปติดตามจากตัวอย่างรายการกันก่อนเลยครับ คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปนะฮะเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วครับ 2556 ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับมีลงหน้าหนึ่งนะฮะทุกหนังสือพิมพ์แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยลุกเป็นไฟนะฮะต่างติดแฮชแท็กให้กับฆาตกรรายนี้ว่าข่มขืนเท่ากับประหารนะครับและนี่คือเรื่องราวของฆาตกรรมนะฮะไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างนะครับที่เหยื่อที่ทำให้ไอ้หนุ่ยเนี่ยถูกจับกุมได้นั่นก็คือน้องการ์ตูนนะฮะเด็กหญิงวัยเพียงแค่7 ขวบนะครับที่ไปเที่ยวกับพ่อและแม่ที่งานดนตรีลูกทุ่งที่1ย่านบางนานะครับหลังจากที่ไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างเนี่ยเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ก็ใช้กลอุบายนะฮะหลอกล่อว่าจะพาไปซื้อขนมจูงมือเด็กผู้หญิงตาดำๆครับเข้าไปในพงหญ้า แล้วก็กระทำชำเรานะฮะโดยการที่บีบคอตั้งใจจะให้เด็กผู้หญิงคนนี้สลบแต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้ก็ถึงแก่ความตายนะครับในตอนนั้นเนี่ยทำให้โซเชียลมีเดียนะฮะตามหาเรื่องราวว่าไอ้ฆาตกรคนนี้มันเป็นใครแล้วมันมีการกระทำน้องคนนี้เนี่ยน้องการ์ตูนเนี่ยเป็นเหยื่อรายเดียวหรือเปล่าปรากฏว่า เรื่องราวของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างครับโอ้โหพอสืบไปสืบมาเนี่ยมีการกระทำชำเราและฆาตกรรมไปนะฮะมากกว่าถึง4ศพด้วยกันและกระทำชำเราไปถึง10รายด้วยกันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงจุดเริ่มต้นของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างกันครับ คุณผู้ชมครับคดีที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับนับเป็นคดีสะเทือนขวัญของคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับทุกคนเลยทีเดียวในกรณีของคนร้ายที่ลักพาตัวนะครับถ้ายังจำกันได้น้องการ์ตูนวัย6 ขวบไปฆ่าแล้วก็ข่มขืนนะครับบริเวณป่ารกร้างติดสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งนะฮะที่บางนานะครับเมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาหรือประมาณ 5 ทุ่มนะครับของคืนวันที่ 6 ธันวาคมในปี 2556 นะครับผ่านมาต่อเนื่องครับระยะเวลา 10 ปีนะฮะวันนี้เราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมนะครับน้องการ์ตูนเด็กหญิงวัย 6 ขวบหน้าตาน่ารักนะครับหายตัวไปพลัดหลงกับพ่อและแม่ขณะที่น้องการ์ตูนและพ่อแม่เนี่ยไปดูวงดนตรีลูกทุ่งนะครับย่านบางนาในตอนนั้น พ่อแม่และคนในงานเนี่ยก็ช่วยกันตามหานะครับแต่ไม่มีใครเนี่ยเจอน้องการ์ตูนในงานอีกเลยพ่อแม่จึงไปแจ้งความไว้ที่สน.บางนานะครับซึ่งหลังจากแจ้งความได้ไม่นานข่าวการหายตัวไปของน้องการ์ตูนก็เป็นข่าวใหญ่ และแน่นอนนะครับว่าก็ได้เบาะแสนะฮะเบาะแสแรกจากโซเชียลมีเดียนะครับและเป็นแรงจากโซเชียลมีเดียในการตามหาตัวด้วยเป็นภาพถ่ายชายคนหนึ่งกำลังเดินจูงมือน้องการ์ตูนผ่านกล้องวงจรปิดไปนะครับของสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งซึ่งกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งคือเบาะแสสุดท้ายของน้องการ์ตูน หลังจากที่น้องการ์ตูนเนี่ยหายตัวไปร่วมสัปดาห์นะครับตำรวจก็ได้รับแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีที่พบหัวกะโหลกมนุษย์และกางเกงนะครับอยู่ในพงหญ้าข้างซอยสุขุมวิท 105 หรือว่าซอยลาซานซึ่งพิกัดนี้ก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งซึ่งเป็นพิกัดสุดท้ายที่พบน้องการ์ตูนนั่นเองหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุนะครับพ่อและแม่ยืนยันว่าเป็นของน้องการ์ตูนลูกสาววัย 6 ขวบของพวกเขาที่หายตัวไป ซึ่งกะโหลกนะฮะที่เป็นหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุนั้นจากผลการตรวจ DNA ก็ตรงกับน้องการ์ตูนและหลักฐานก็ชี้ชัดนะครับว่าเด็กน้อยวัย 6 ขวบโดนฆาตกรรมตำรวจจึงเปิดเกมล่าฆาตกรนะครับในการแกะรอยซึ่งไม่นานนะครับหลักฐานก็สาวไปถึงตัวคนร้ายซึ่งก็คือติ๊งต่างหรือว่าหนุ่ยนะครับซึ่งเป็นคนงานในคณะดนตรีที่จัดแสดงในวันที่น้องการ์ตูนเนี่ยหายตัวไปนั่นเองครับซึ่งเขาก็คือฆาตกรนะฮะโดยติ๊งต่างเนี่ยสารภาพนะครับว่าก่อเหตุจริงเขาไล่ให้ฟังเนี่ยให้ตำรวจฟังแล้วก็รวมไปถึงสื่อมวลชนนะครับฟังเป็นแบบฉากๆเลยแต่ละคำที่เขาเล่าเนี่ยโอ้โหมันดูสลดใจมากครับติ๊งต่างเนี่ยก็เล่าแบบไม่สลดเลยนะฮะว่ากลางดึกของวันที่ 6 ธันวาคมในปี 2556 นะครับหลังจากเสร็จงานยกของในวงดนตรีเขาเดินออกมาหาซื้อเบียร์นะฮะเพื่อที่จะดื่มหลังจากงานเหนื่อยแล้วก็หนักนะครับบังเอิญได้เห็นน้องการ์ตูนเดินอยู่ในงานเพียงลำพังก็เลยปรี่เข้าไปหาน้องการ์ตูนแล้วก็ออกอุบายนะฮะในการชวนน้องไปซื้อขนมแต่สุดท้ายกลับพาเด็กผู้หญิงคนนี้น้องการ์ตูนครับไปฆ่า แล้วก็ข่มขืนนั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับเรื่องราวจุดเริ่มต้นของฆาตกรของไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างแล้วก็วันที่เกิดเหตุนะครับรวมถึงวันสุดท้ายในการก่อเหตุของน้องการ์ตูนจนเป็นที่มาจนถึงการสาวนะฮะคดีความที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจนทำให้สืบทราบได้รู้ว่าติ๊งต่างหรือว่าหนุ่ยเนี่ยแหละเป็นฆาตกรรมที่เคยก่อเหตุนะครับในอดีตไม่ใช่มีเพียงแต่น้องการ์ตูนที่เป็นเหยื่อรายสุดท้ายเท่านั้นแต่ยังมีเหยื่อรายอื่นๆของติ๊งต่างอีกด้วยครับ ไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างนะครับคนร้ายฆ่าข่มขืนน้องการ์ตูนก็เรียกได้ว่าสารภาพหน้าตาเฉยนะฮะว่าก่อเหตุข่มขืนเด็กมา คือจะพูดได้ว่าไม่ใช่น้องการ์ตูนรายเดียวเท่านั้นแต่ติ๊งต่างนะครับเคยก่อเหตุข่มขืนเด็กมานับกว่า10 ครั้ง แล้วก็มีการฆ่าตายถึง4 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็โดนตำรวจจับได้แค่เพียง2 ครั้งเท่านั้นเน้นเลือกเฉพาะเด็กผู้หญิงนะฮะที่อยู่โดดเดี่ยวอายุ 12 ถึง 13 ปีคือก่อนหน้าเนี่ยที่จะมีการจับกุมนะครับคนร้ายรายนี้อย่างหนุ่ยหรือติ๊ต่าง ซึ่งบนโลกออนไลน์ทุกคนก็ต่างกันช่วยแชร์แล้วก็ส่งต่อรูปภาพของน้องการ์ตูนนะครับเพื่อหวังว่าน้องเนี่ยจะได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างอบอุ่นอีกครั้ง แต่เรื่องจริงมันก็ช่างโหดร้ายนะครับเมื่อกลายเป็นว่า ทุกคนเนี่ยพบน้องการ์ตูนในสภาพที่เหลือเพียงแค่กะโหลกศีรษะ และกระดูกสันหลังเพียง1ท่อนเท่านั้นรวมไปถึงกระจุกเส้นผมที่ยังคงเหลืออยู่ ชาวเน็ตก็ติดตามและเอาใจช่วยนะฮะหลายคนต่างสลดและสร้างความสะเทือนใจไปทั่วทั้งสังคมไทยในปี 2556 หรือ 10 ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อย้อนกลับไปดูประวัติของไอ้หนุ่ยเนี่ยหรือติ๊งต่างก็พบสิ่งที่น่าตกใจว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ไอ้หนุ่ยเนี่ยกระทำการเช่นนี้มาแล้วซึ่งไอ้หนุ่ยเนี่ยเคยทำมาแล้วกว่า10 ครั้งด้วยกันและจุดนี้เองครับทำให้เกิดการตั้งคำถามจากสังคมว่าเหตุใดคนร้ายเนี่ยถึงได้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก เด็กสาว4 คนต้องสังเวยชีวิตนะครับให้กับคนแบบนี้ เนื่องจากไอ้หนุ่ยเนี่ยเคยก่อเหตุนะฮะมาแล้วอย่างโชคโชนทั้งข่มขืนแล้วก็ข่มขืนฆ่าและเลือกเหยื่อที่เป็นเด็กหญิงล้วนๆเลยครับ ชีวิตบัดซบของฆาตกรโหด ย้อนประวัติของไอ้หนุ่ยนะครับจริงๆแล้วพื้นเพเนี่ยเป็นชาวพม่านะฮะจึงไม่มีนามสกุล คนก็เลยเรียกว่าไอ้หนุ่ยหรือว่าติ๊งต่าง แล้วก็อาศัยอยู่ในสถานสงเคราะห์เด็กนะครับตั้งแต่เด็กเลยจนอายุ 7 ขวบ ก็ย้ายไปอยู่กับแม่พิมพ์และก็พ่อรอง ซึ่งเป็นคนไทยนะครับที่รับไปเลี้ยงดู อยู่ที่บ้านในอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น จากนั้นเมื่อติ๊งต่างหรือไอ้หนุ่ยเนี่ยอายุประมาณ 15 ปีนะครับแม่พิมพ์กับพ่อรองเนี่ยเสียชีวิต ไอ้หนุ่ยก็เลยไปอาศัยอยู่กับญาติของแม่พิมพ์และพ่อรองที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกัน โดยไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างนะครับไม่ได้ไปเรียนหนังสือแต่อย่างใด อาศัยทำงานก่อสร้างทั่วไป ทั้งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัด โดยมีญาติที่ชักชวนมานะฮะซึ่งเป็นญาติของพ่อรองแล้วก็แม่พิมพ์นั่นเอง ซึ่งต่อมาเนี่ยไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างนะครับก็มีเมียหนึ่งคนก็คือนางบุญจันทร์ขันติ ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 78 หมู่ที่ 2 ตำบลเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น ก็เลยอาศัยอยู่บ้านของเมียอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ พฤติกรรมแรกที่เรียกได้ว่าทำให้ไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างเนี่ยต้องเข้าคุกนั่นก็คือ คดีอนาจารเด็กหญิง 7 ขวบนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 มกราคม ปี 2551 ที่งานวัดหรือว่างานบุญปูเปือยน้อยตำบลเปือยน้อยอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น ซึ่งไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเนี่ยก็ไปเที่ยวงานนะฮะแล้วก็เจอเด็กหญิงเนี่ยอายุ 7 ขวบ มาเที่ยวงานอยู่คนเดียว จึงได้ชักชวนหลอกล่อเด็กจะพาไปเดินเล่น ซื้อขนมเพื่อที่จะหลอกล่อเด็กไปนะครับ พอสบโอกาสก็พาเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปเดินในที่เปลี่ยวริมห้วย แล้วก็ลงมือบีบคอให้สลบก่อน เพื่อให้เด็กเนี่ยไม่ส่งเสียงร้องนะครับ แล้วก็ลงมือถอดเสื้อผ้าออกหมด ทำอนาจารในตอนนั้นเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ แต่ก็เอาตัวเด็กเนี่ยไปวางไว้ที่กอไผ่ในป่ารกร้างใกล้กับบริเวณงานวัดตลอดทั้งคืนนะครับ ปรากฏว่าพอรุ่งเช้าเนี่ยก็มีคนมาพบแล้วก็พาเด็กไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สอบสวนนะฮะเด็กหญิงรายนี้อายุ 7 ขวบ แล้วเธอเนี่ยก็ถือว่าจำหน้าของฆาตกรรายนี้ได้นะฮะก็คือไอ้หนุ่ยติ๊งต่าง ซึ่งก็ได้มีการมาชี้ตัวที่บ้านของเมียหรือภรรยาของไอ้หนุ่ยติ๊งต่าง สุดท้ายก็เลยโดนจับกุมตามระเบียบนะครับ ซึ่งในครั้งแรกเนี่ยถือว่าในการข่มขืนก็ไม่สำเร็จนะฮะอาจจะเพราะด้วยคนบริเวณที่อยู่ภายในวัดนะครับ ก็มีพลุกพล่าน แล้วก็บรรยากาศอาจจะไม่เป็นใจนะครับ ก็เลยทำให้การข่มขืนเนี่ยครั้งแรกของไอ้หนุ่ยหรือติ๊งต่างเนี่ยไม่สำเร็จ ต่อมา 24 สิงหาคมครับในปี 55 นะฮะถัดมาประมาณ 4 ปี ซึ่งไอ้หนุ่ยติ๊งต่างก็ได้พ้นโทษออกมานะครับคือโดนจับประมาณแค่4 ปีเท่านั้น ซึ่งออกมาจากเรือนจำอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นก็กลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านของเมียที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับพักอยู่ประมาณเกือบเดือนชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนั้นก็ขับไล่นะฮะไม่ยอมให้พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่ากลัวว่าไอ้หนุ่ยเนี่ยจะมาก่อเหตุกับเด็กในหมู่บ้านซ้ำอีก ไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนะครับก็เลยออกจากบ้านเมียในอำเภอเปือยน้อยก็มาทำงานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแถวหมอชิด ซึ่งก็ยึดอาชีพในการเก็บของเก่าเก็บกระดาษกระป๋องนะฮะอยู่แถวหมอชิดในการขายของเก่านี่แหละแล้วก็พักอาศัยนอนอยู่ใต้สะพานลอยโดยทำงานได้ไม่กี่วันนะครับก็มีคนมาชวนไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเนี่ยไปทำงาน ในการลงเรือออกทะเลนะครับประมาณ2 เดือนพอเรือกลับเข้าฝั่งก็หลบหนีออกจากงานนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้รับค่าแรง แล้วก็เดินหางานอยู่ในกรุงเทพมหานครในการรับจ้างล้างจานในร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ท่าน้ำนนท์นะครับ ต่อมาก็ได้ถูกชักชวนนะฮะไปทำงานที่ม้าหมุนก็คือเป็นเครื่องเล่นตามงานวัดต่างๆนะครับก็ทำงานได้อยู่ประมาณเกือบปีเจ้าของม้าหมุนนะครับชื่อว่าเจ๊กระต่ายเนี่ยบ้านก็พักอาศัยอยู่บริเวณชานเมืองของจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งพอออกงานมาก็อยู่กับรถบัมป์แล้วก็อยู่กับทางคาราวานของ เครื่องเล่นต่างๆนะครับในงานวัดหลายคนน่าจะเห็นกันเนาะซึ่งเขาก็จะมีแบบว่าสมาชิกเนี่ยเยอะแยะมากมายในการออกงานแต่ละจังหวัดไปเรื่อยๆนะครับพอหลังจากที่ทำงานตรงนี้เสร็จปุ๊บไอ้หนุ่ยก็เรียกได้ว่าไปนอนอยู่ตามข้างทางบ้างละท้องสนามหลวงบ้างละขอข้าววัดกินบ้างละเนื่องจากว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถทนอยู่ในงานตรงนี้ได้นะครับอาจจะด้วยความที่งานมันหนักเกินไปหรืออาจจะได้ค่าแรงน้อยนะครับสุดท้ายแล้วไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนะฮะก็เลยมาหางานทำใหม่ครับที่หมอชิดใหม่ซึ่งก็เป็นวงหมอลำที่มาเล่นก็เลยไปขอสมัครงานนะฮะแล้วก็ตั้งเวทีกับคณะสอนเพชร แล้วก็ย้ายวงหมอลำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็เลยทำงานอยู่ที่วงดนตรีหมอลำไหมไทยและหลังจากนั้นครับก็เดินสายรับงานแสดงทั่วไปมาเรื่อยๆเลยเป็นเด็กเก็บของบ้างละเป็นผู้ช่วยบ้างละหรือเป็นเบ๊อยู่ในกองนะครับพูดง่ายๆแล้วก็พอหลังจากพ้นคดีมานะฮะปรากฏว่าก็ย่ามใจครับหลังจากก่อเหตุข่มขืนเด็กในหมู่บ้านนะครับในปี51ใช่ไหมครับพอพ้นโทษปี54ก็เรียกได้ว่าหางานหาเช้ากินค่ำมาเรื่อยๆประมาณ2ปี ยามใจครับก่อเหตุข่มขืนเด็กอีกแล้วครับในปี 2556 คือช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ประมาณวันที่5กุมภาพันธ์นะครับ ไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเนี่ยข่มขืนเด็กอายุ4ขวบนะฮะที่งานกาชาดแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะครับซึ่งพอเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไป ตรวจทราบหาพิสูจน์หลักฐานต่างๆนะฮะปรากฏว่าเด็กหญิงรายนี้เนี่ยหายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่เกิดเรื่องนี้แหละ และล่าสุดนะฮะก็พบโครงกระดูกนะครับของเด็กหญิงคนหนึ่ง อายุ 4 ขวบ ซึ่งเรียกได้ว่าทำให้พ่อแม่ของเด็กหญิงคนนี้ ใจสลายเลยทีเดียวครับ แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่ใช่จุดจบของคดีของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนะครับยังมีเรื่องราวของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างอีกมากมายเลยทีเดียวจนมาจบสุดท้ายที่น้องการ์ตูน ช่วงหน้าจะมีอะไรอีกบ้างคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อสักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับยังไม่จบนะฮะในเรื่องของการกระทำชำเรานะฮะเด็กที่เป็นเยาวชนของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมฆาตกรที่โหดเหี้ยมขนาดนี้จิตใจอำมหิตขนาดนี้ถึงยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้นะครับเป็นเพราะว่ากฎหมายอ่อนแอหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหย่อนยานเกินไปหรือเปล่าก็ได้แต่ตั้งคำถามนะครับแล้วก็ยังคงเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายเรื่องของการทำชำเรานะครับให้มันเพิ่มโทษให้รุนแรงขึ้นคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรฮะแต่แน่นอนครับช่วงหน้าติดตามกันต่อครับเพราะว่านี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับในการกระทำของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเท่านั้นเหยื่อรายต่อๆไปของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับฟังแล้วหดหู่เหลือเกินแต่ช่วงหน้าเราจะขอย้อนกลับไปและเล่าเรื่องราวของไอ้หนุ่ยติ๊งต่าง การกระทำของมันที่โหดเหี้ยมอำมหิตนะครับให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันครับ แน่นอนนะฮะหลังจากข่มขืนเด็กนะครับมาแล้ว2รายรายแรกข่มขืนไม่สำเร็จรายที่2ข่มขืนแล้วก็ฆ่าเลยนะฮะคดีต่อไปครับเกิดเหตุที่อำเภอวัดสะพุงจังหวัดเลยซึ่งเป็นงานสินค้าราคาถูกนะครับที่มีวงหมอลำเล็กๆมาแสดงขณะนั้นไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเนี่ยก็ทำงานก่อสร้างอยู่กับเฒ่าแก่อำเภอเมืองเลยนะครับก็ไปซื้อของกับเฒ่าแก่และคนงานหลายคนเมื่อไปถึงอำเภอวังสะพุงนะครับไอ้หนุ่ยติ๊งต่างก็ขอไปอยู่เที่ยวงานสักก่อนคนเดียวนะฮะบอกว่าขอไปเที่ยวงานหน่อยไม่ได้กลับไปพร้อมเฒ่าแก่นะครับมาเดินเล่นในงานก็ซื้อเบียร์เหมือนเดิมครับ เห็นเด็กชายนะฮะรอบนี้นั่งอยู่เข้าไปพูดคุยด้วย แล้วไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนี่แหละครับก็ออกอุบายพาเด็กชายนะครับเข้าไปในป่าในสวนยางพยายามจะลวนลามแต่เด็กก็ถามว่าพี่จะทำอะไร ไอ้หนุ่ยติ๊งต่างก็ลวนลามภายนอกนะครับหลังจากเสร็จกิจแล้วก็เดินออกมาพร้อมกันโดยเด็กผู้ชายรายนี้ก็ตกเป็นเหยื่อของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนะครับเป็นรายที่3นะครับอีกคดีนะครับเป็นรายที่4ก็เกิดเหตุที่อำเภอเมืองเลยเหมือนกันครับเป็นการกระทำอนาจารเด็กผู้หญิงซึ่งเป็นลูกหลานคนงานก่อสร้างที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ไม่ถึงขั้นข่มขืนนะครับต่อมาไอ้หนุ่ยติ๊งต่างก็กลัวว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะไปบอกพ่อกับแม่จึงบีบคอจนสลบไป เพราะดีที่แม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ผ่านมาเห็นพอดี ก็เลยพาเด็กหญิงคนนี้ส่งโรงพยาบาลนะครับไอ้หนุ่ยติ๊งต่างก็เลยชิ่งลาออกแล้วก็หลบหนีหายไป จนมาถึงรายที่5นะครับเมื่อวันที่4ธันวาคม ซึ่งก็เหตุเกิดที่วัดศรีกันอำเภอดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ไอ้หนุ่ยติ๊งต่างก็มาตั้งเวทีหมอลำนะฮะพอเสร็จแล้วก็ไปซื้อเบียร์ดื่ม เห็นเด็กผู้หญิงเนี่ยเข้าไปพูดคุยเหมือนเดิมครับแล้วพาเข้าไปในป่า รายนี้ก็บีบคอจนสลบไปนะฮะแล้วก็จับถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงแล้วทำอนาจารซึ่งคดีนี้เนี่ยไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนะครับก็ให้การว่า ฆ่าแล้วก็ข่มขืนเช่นเดียวกันนะครับพอหลังจากการก่อเหตุเนี่ยมาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ วันที่5ธันวาคมนะฮะหลังจากฆ่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในวันที่4ธันวาคมเสร็จแล้วที่ดอนเมืองกรุงเทพมหานครไอ้หนุ่ยก็ก่อคดีขึ้นอีกครับบริเวณตลาดสุขสวัสดิ์สามแยกบางบอนโดยคดีนี้เนี่ยไอ้หนุ่ยพาเด็กผู้หญิงออกมาจากงานแล้วก็พาเข้าไปในป่าลงมือทำอนาจารนะครับแต่ว่าไม่ได้ถอดเสื้อแต่ถอดกางเกงแล้วก็ไม่ได้บีบคอทำอนาจารไม่นานพอเสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็นุ่งกางเกงให้เด็กแล้วก็บอกให้ไปหาพ่อแม่ ซึ่งไอ้หนุ่ยก็จูงมือเด็กออกมานะครับเด็กคนนี้อายุ13ปีพอหลังจากการก่อเหตุต่อเนื่องเลยครับวันที่6ธันวาคมนั่นก็คือคดีที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคดีที่ทำให้ไอ้หนุ่ยเนี่ยถูกจับในที่สุดนั่นก็คือคดีของน้องการ์ตูนในวันที่6ธันวาคม ซึ่งน้องการ์ตูนก็ข่มขืนกระทั่ง ฆ่าได้และถูกจับได้นั่นเองครับแต่หลังจากก่อเหตุฆ่าน้องการ์ตูนคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามันยังมีอีกหลายคดีที่ไอ้หนุ่ยก่อเหตุนั่นก็คือวันที่8ธันวาคมนั่นก็คือมินิคอนเสิร์ตที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพอตั้งเวทีเสร็จนะครับไอ้หนุ่ยก็ไปซื้อเบียร์มา3กระป๋องนะฮะแล้วก็เหล้าขาวอีก2กั๊กดื่มจนเมาเดินออกมาเห็นเด็กยืนอยู่คนเดียวหลอกล่อไปในที่เปลี่ยวครับบีบคอจนเด็กสลบไปแล้วก็ลงมือทำชั่วเหมือนที่ผ่านๆมาวันที่9ธันวาคมครับที่บ้านโคกอุดมนะอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีตั้งเวทีเสร็จไอ้หนุ่ยก็ซื้อเบียร์มาดื่มเหมือนเดิมพาเด็กเดินออกจากงานนะครับเห็นเด็กแล้วก็โอ้โหบีบคอจนแน่นิ่งไปนะคดีนี้ก็ถือว่าเสร็จกิจเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ออกกลับเข้ามาทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหเอาจริงๆเนี่ยผมเล่าเรื่องให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยผมแอบแบบเหมือนผะอืดผะอมเหมือนกันนะฮะคือมันเป็นการก่อเหตุที่เรียกได้ว่าซ้ำซ้อนและเหมือนแบบไม่กลัวกฎหมายแล้วก็เรียกได้ว่าข่มขืนมาตั้งแต่วันที่4ธันวาคมเนี่ยย่ามใจมาเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ4ธันวา5ธันวา6ธันวาของคดีของน้องการ์ตูนวันที่8ธันวา9ธันวาคมจนเรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีพลเมืองดีแล้วก็รวมไปถึงเป็นข่าวน้องการ์ตูนขึ้นมาเนี่ย ไอ้หนุ่ยเนี่ยอาจจะก่อเหตุกรณีแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นได้เรียกว่าก่อคดีมาโอ้โหนับไม่ถ้วนครับจนสังคมเนี่ยต้องตั้งคำถามว่า ฆาตกรที่มันก่อเหตุสะเทือนขวัญนับไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งขนาดนี้ทำไมมันยังถึงลอยนวลเดินอยู่ในสังคมมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 51 เนี่ย ถ้าโดนจับตั้งแต่คดีแรกคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะนั่นคือการข่มขืนเด็กผู้หญิง 7 ขวบ ภายในหมู่บ้านของตัวเองแต่ว่าในคดีนั้นเนี่ยไอ้หนุ่ยมันข่มขืนไม่สำเร็จพอโดนจับคุกเข้าคุก4 ปีเนี่ยมันก็เลยย่ามใจออกมาอีกออกมาปุ๊บก็ก่อคดี จนมาถึงคดีสุดท้ายคือน้องการ์ตูนใช่ไหมฮะ นี่แหละมันเลยกลายเป็นการตั้งคำถามนะครับว่า ทำไมมันถึงทำให้ไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเนี่ยมันถึงยังลอยนวลเดินอยู่ในสังคมได้จนถึงทุกวันนี้เป็นเพราะว่ากฎหมายมันมีบทลงโทษที่เบาบางเกินไปหรือเปล่าหรือเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีประสิทธิภาพหย่อนยานในการทำงานหรือเปล่านี่เป็นการตั้งคำถามนะครับยิ่งครั้งล่าสุดด้วยแล้วเนี่ยอย่างน้องการ์ตูนนะฮะมันจบด้วยการจับกุมไอ้หนุ่ยได้ก็จริงแต่เรียกได้ว่ามันก็ เป็นเพราะว่าพลเมืองดีแล้วก็ชาวโซเชียลนี่แหละที่หาเบาะแสนะครับจนติดตามจับกุมตัวไอ้หนุ่ยติ๊งต่างได้นะครับเพราะว่าได้เบาะแสมาว่าเป็นทีมงานของ นักร้องหมอลำลูกทุ่งที่อยู่ภายในงานเพราะจำจากสีเสื้อนู่นนี่นั่นได้นะครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่เองก็แน่นอนครับได้ทำการสืบสวนสอบสวนนานหลายชั่วโมงนะฮะหลังจากคดีของน้องการ์ตูนผู้ต้องหาก็ในตอนแรกเนี่ยไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนะครับยังไม่ยอมรับสารภาพนะจนกระทั่งตามไปพบกับทางทีมงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็รวมไปถึงหลักฐานเนี่ยจนสุดท้ายมันก็ยอมจำนนในคดีแล้วก็ยอมรับนะครับว่าเป็นคนลงมือข่มขืนน้องการ์ตูนแล้วก็ใช้มือบีบคอจนเสียชีวิตจริงนั่นเองมันก็เลยกลายเป็นการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยถ้ากฎหมายมันแรงขึ้นในการฆ่าข่มขืนหรือการข่มขืนผู้เยาว์เนี่ยมันจะน้อยลงหรือเปล่า การพรากผู้เยาว์ในสังคมไทยเนี่ยมันจะน้อยลงหรือเปล่าหรือว่าการฆ่าข่มขืนในสังคมไทยเนี่ยมันจะน้อยลงหรือเปล่า แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่มีคดีของไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเมื่อปี 2556 กว่า 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ผู้ที่บทบัญญัติกฎหมายเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ถูกประชาชนนะครับตั้งคำถามว่าจะมีการแก้กฎหมายไหมหรือจะมีการเพิ่มโทษไหมให้พวกฆาตกรรมเหล่านี้เนี่ยมันรู้สึก ตระหนักหรือว่ารู้สึกกลัวหรือเกรงกลัวต่อกฎหมายหรือเปล่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าในครั้งนั้นเนี่ยก็มีการเปิดนะฮะให้ร่วมลงชื่อผ่านทางเว็บไซต์ change.org ด้วยนะครับซึ่งหัวข้อดังกล่าวเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือมาจากจ่าพิชิตขจัดพานชนนะฮะซึ่งก็ถ้าเกิดใครติดตามโซเชียลมีเดียนะครับนั่นก็คือเพจ Facebook ของ Drama Addict นั่นเองซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในโลกออนไลน์นะครับทั้งนี้เนื่องจากผู้ต้องหาหลายๆรายเนี่ยหลังจากออกจากคุกนะครับหลายคนก็รู้สึกไม่สำนึกผิดก่อเหตุกระทำชำเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางรายเนี่ยยิ่งก่อเหตุรุนแรงมากขึ้นอีกนะฮะจากข่มขืนกลายเป็นข่มขืนแล้วก็ฆ่าหรือบางคนเนี่ยพรากผู้เยาว์ไปด้วยนะครับแล้วก็ฆ่าผู้เยาว์ด้วยและเมื่อเทียบกับชีวิตของเหยื่อผู้เสียหายที่บางคนเนี่ยต้องติดเชื้อจากการข่มขืนก็มีบางคนก็ได้รับแผลบาดแผลทางจิตใจนะฮะจนยากที่จะกลับมาใช้ชีวิตดังเดิมนี่คือข้อสำคัญนะครับว่าการข่มขืนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การล่วงละเมิดทางเพศนะครับแต่มันคือการทำลายชีวิตของเหยื่อผู้เสียหายไม่ต่างไปจากการฆาตกรรมหรือว่าประทุษร้ายถึงแก่ชีวิตเลยแต่โทษของการข่มขืนในปัจจุบันคุณผู้ชมครับคือการจำคุกเพียงแค่ 4-20 ปีเท่านั้นและนอกจากการเพิ่มโทษแล้วนะครับให้กับผู้กระทำความผิดหรือผู้กระทำชำเราอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนั้นก็คือการยกเลิกการบรรเทาโทษให้แก่ผู้ต้องขังในคดีกระทำชำเรานะครับรวมถึงการแก้ไขกฎหมายที่ระบุว่าการแจ้งความบุคคลสูญหายนั้นต้องรอให้ครบ 24 ชั่วโมงถึงแม้ว่าในขณะนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยที่ปรึกษาสบ10นะครับก็ได้มีการสั่งงานให้พนักงานสืบสวนสอบสวนทุกสถานีตำรวจเนี่ยให้รับแจ้งความบุคคลสูญหายได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ครบ 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งข้อบัญญัติตรงนี้เนี่ยอาจจะออกมาแก้ไขปัญหาเรื่องราวของการกระทำชำเราหรือการสูญหายหรือว่าถูกฉุดกระชากของเด็กหรือเยาวชนหรือแม้แต่ผู้หญิงวัยทำงานก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งคนแก่ คือต้องเรียกได้ว่าไม่มีใครสมควร ได้รับการกระทำชำเราหรือโดนข่มขืนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตราบาปที่มันอยู่ในจิตใจเนี่ยมันเป็นแผลไม่ใช่แผลภายนอกแต่แผลในจิตใจเนี่ยมันรักษายากมากและท้ายที่สุดแล้วครับมันติดตัวของคนที่โดนกระทำชำเราเนี่ยไปจนวันตายเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าโทษของไอ้หนุ่ยต่างๆเนี่ยจากโดนตัดสินประหารชีวิตเนี่ยศาล ก็ได้มีการลดโทษนะครับเหลือเพียงแค่จำคุกตลอดชีวิตแต่เพียงเท่านั้นที่รายการไขปมผ่านเลนเนี่ยต้องเอาคดีเก่าๆคดีการฆ่าข่มขืนมานำเสนอนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักได้แล้วก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของชีวิตและก็ทรัพย์สินของตัวเองแล้วก็บุตรหลานของท่านนะครับและหวังว่าในอนาคตนะครับการแก้ไขปัญหาทั้งข้อกฎหมายเกี่ยวกับการกระทำชำเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะมีโทษที่รุนแรงขึ้นมากกว่านี้นั่นเองครับ จะเรียกได้ว่าน้องการ์ตูนเนี่ยเป็นเหยื่อรายสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุฆาตกรรมน้องการ์ตูนมาแล้วในวันที่ 6 ธันวาคมปี 2556 นะครับไอ้หนุ่ยติ๊งต่างเนี่ยก็ยังไม่วายนะครับไปข่มขืนเด็กนะครับในวันที่ 8 และวันที่ 9 ธันวาคมตามลำดับด้วยนะครับแต่ว่าด้วยแรงของ ชาวโซเชียลจริงๆนะฮะที่ทำให้สามารถได้เบาะแสของคนร้ายหรือไอ้หนุ่ยติ๊งต่างนี้ได้แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมตัวไอ้หนุ่ยติ๊งต่างฆาตกรรมของเรารายนี้ที่นำมาเสนอคุณผู้ชมนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะให้ดูแลบุตรหลานแล้วก็รวมไปถึงสถาบันครอบครัวไม่อยากให้ใครต้องตกมาเป็นเหยื่ออะไรแบบนี้และท้ายที่สุดนะฮะ change.org นะครับก็ยังคงเปิดให้ร่วมรณรงค์นะฮะลงชื่อแก้ไขกฎหมายเรื่องของการ ฆาตกรรมรวมไปถึงการกระทำชำเรานะครับให้มีความรุนแรงมากกว่านี้นั่นเองฮะทางรายการไขปมผ่านเลนก็ขอเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งกระบอกเสียงด้วยละกันนะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวคดีความอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันต่อนะครับโปรดติดตามกันต่อครับในช่วงรายการของไขปมผ่านเลนทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์วันหยุดแบบนี้ช่วงเวลาบ่ายๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวใครอยากติดตามเรื่องราวอะไรทั้งในอดีตนะครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับก็กดปักหมุดนะฮะ Subscribe ได้เลยทางช่องของ Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ผมและทีมงานทุกคนครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ